วันที่2โอกาสแห่งการเผชิญหน้าเพราะชีวิตของคุณเป็นทั้งวิญญาณร่างกายและจิตใจ คุณจะไม่สามารถพบกับความชื่นชมยินดี และพบกับสันติสุขได้การที่เราจะได้รับการยกโทษ จะทำให้เรารู้สึกมั่นคงและปลอดภัยกับพระเจ้าได้ จนกว่าจิตวิญญาณของเราได้รับการเติมเต็มและวิญญาณของเรา จะไม่สามารถรับการเติมเต็มได้โดยปราศจากพระเจ้า เพราะความบาปของมนุษย์จึงถูกแยกจากพระเจ้า หุบเหวแห่งความตายขวางกั้น มนุษย์จึงอยากที่จะเข้าไปหาพระเจ้า ด้วยการทำความดี ถือศาสนาถือปรัชญาหรือ ถือศีลธรรม แต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าหาพระเจ้าได้ แต่พระเยซูคริสต์ได้ทรงเตรียมหนทางหรือเตรียมสะพาน ที่จะเชื่อมให้เราเดินไปหาพระเจ้าได้ที่กางเขนของพระเยซูคริสต์พระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพราะบาปของมนุษย์ ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ ก็จะสามารถที่จะเดิน เข้าไปหาพระเจ้าเพราะว่าเราได้รับการอภัยยกโทษความผิดบาปแล้ว วันนี้ความบาปนำให้มนุษย์ ต้องออกห่างจากพระเจ้า แต่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงตายบนไม้กางเขน นำให้มนุษย์ได้เข้ามาพบกับพระเจ้า ความปรารถนาของเราเราต้องการสิ่งใหม่ สิ่งที่เราจะได้พบกับ พระเจ้า บุตรน้อย หลงหาย ที่เขาได้ออกห่างจากคุณพ่อ เขารู้ตัวว่าเขาทำบาปต่อ คุณพ่อแล้วผิดต่อสวรรค์ เขาจึงตัดสินใจว่า เขาจะได้กลับไปหาพ่อของเขา สิ่งที่เขาทำเขารู้ตัวว่าเขาผิดต่อพ่อแล้วผิดต่อสวรรค์ด้วย ความยากลำบากของเขาถึงขนาดตกต่ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนยิวถือว่าการไปเป็นลูกจ้างเลี้ยงหมูนั้นเป็นสภาพชีวิตที่ต่ำต้อยหรือตกต่ำที่สุดเพราะว่าคนยิวเนี่ยไม่กินหมู หรือถือว่าหมูนั้นเป็นสัตว์ที่เป็นมลทิน ในขณะที่เขาตกต่ำชีวิตของเขาก็อยู่กับการเลี้ยงหมู แต่เขาเองได้คิดขึ้นได้ว่าเขาต้องตัดสินใจแล้วว่าจะกลับไปหาคุณพ่อแล้วสารภาพกับคุณพ่อว่า เขาทำผิดทำบาปต่อคุณพ่อ และทำผิดทำบาปต่อสวรรค์ ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อเรารู้ว่าเราทำผิดทำบาปต่อพระเจ้า แล้วเราเองก็ต้องการที่จะกลับไปหาพระเจ้า ฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสแห่งการเผชิญหน้าที่เราจะเข้ามาหาพระเจ้า เราสามารถที่จะกลับไปสู่อ้อมกอดของพระเจ้าที่รักเราได้ แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราเอง